ครับกะสวัสดีครับพี่น้อง กะลุงทองกะสิพามาเบิ่งสภาพให้มัน นะครับผมหลังจากฝนที่ ตกมาได้ ติดต่อกันเจ็ดมือเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีมือเว้นเลยครับผม มันลุงทองกะใบเหลืองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับผมนี่ นะครับหัวเพิ่งกะ ดินเพิ่งกะ ไหลออกหมดนะครับผมหัวก็ขึ้นมาจาก นี่หัวเพื่อนเนาะพี่น้องอืม หัวลอยอยู่ทั้งดินพี่น้อง <laughs> ดินไหลออกไปหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะพี่น้อง เป็นพื้นที่ดินทราย นะครับฝั่งนี้ก็หก หกแห้งพี่น้องร่องมันก็หายหมดแล้วนะครับผม ตกติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง บ่เศร้าจักเถือเลยเนาะครับผมเมื่อคืนนี่ก็ตกลงอย่างหนักอีกเทื่อนึง นะครับตกหมดมือแล้วก็ตกหมดคืนอีกพี่น้อง เสาออกมานี่ก็ยังกลุ่มๆอยู่ครับผมนี่ ขี้ฟ้ากระลายอยู่พี่น้อง จะสิตกมาอีกบ่โอ้ย <coughs> ลุงทองกับหูแนวสิเห็ดเลยพี่น้องบ้านนี่หกใส่กันอยู่ ฝนยิ่งตกหญ้าก็ยิ่งเกิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาหุ่นให้บ่ได้ก็ บ่คือแล้วบ้านนี้พี่น้องเลย หกบ้านนี้เนาะ อืม ก็ต้องรอเพื่อน จังใดบ้านนี้พี่น้องรอไปอีกเนาะรอให้เพื่อนแห้งก่อน ลุงทองยังสิมา เอาเครื่องมาตัดเอานะครับผมเครื่องตัดหญ้าตัดในร่องเอา ครับพ่อเพื่อนขึ้นได้เนาะพี่น้อง หน้าแรงก็คงจะบ่เท่าใด นะครับคง นี่ นี่ก็คือแปดหนึ่งของลุงทองที่ปลูกไว้เนาะครับผม กับใบลนเมื่อไรล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็คือสิบ่ตายดอกครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลนจากยอดลงมาเนาะเพิ่นลนจาก กกขึ้นไปหายอด นี่ก็คือเพิ่น สลัดใบลางเนาะครับผมก็คงจะบ่สู้น้ำเนาะพี่น้อง นะครับนี่ก็คือสภาพมันสำปะหลัง ฝนตกตลอดเวลาเนาะครับผม แถวนี้พี่น้อง ลองหายหมดนะครับผมเสมอ <laughs> เสมอหลืมเลยพี่น้องเลย นะครับผม อยู่ใต้ป่ามัน ก็ยังเป็นรูปร่างเป็นร่องมันอยู่ครับผม แต่ว่าทางใต้นี่เรียบร้อยแล้วครับอืม หัวเฟืองกระพูขึ้นมาจากดินพี่น้องนี่ นะครับผม หัวกำลังงามเลยพี่น้องนี่มันลุงทองเนาะมันสี่เดือนกลัว นะครับผมมันสี่เดือนกลัว อืม นะครับ กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องฟังนี่ก็บ่ต้องพูดถึงเลย นะครับดิน ไหลทับกันเรียบร้อยเป็นพื้นที่เดียว นะครับผมบ่ต้องยกล่อง <laughs> อันนี้ก็อีเหลืองหน่อยเนาะครับผมนี่ ก็งามคือเก่าพี่น้องอีเหลืองหน่อย นะครับผม ฮอร์โมนก็บ่ทันได้ฉีดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนละมั้งนี่ลุงทองบ่ได้มาฉีดเนาะครับผมนี่ นะครับ อืม อ่ะกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องได้โอกาสก่อนลุงทองยังสิมา ฉีดพ่นทางใบให้เพื่อนเนาะ ใส่ทางดินกับคงสิบ่มีปุ๋ยใส่ทางดินเนาะครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณครับ สบายดีกันทุกคนครับผม